สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองว่า adapter นะครับเวลาเราเสียบเข้าไปแล้วนะฮะว่าทำไมมันไม่สามารถชาร์จได้นะครับ นะครับอ่าถ้าชาร์จไม่ได้เนี่ยปุ๊บนะครับเราสังเกตว่าตรงรูปไอไอคอนของแบตเตอรี่นะครับมันไม่มันไม่มีอ่าตัวปลั๊ก นะครับรูปปลั๊กนะครับ มันก็ไม่สามารถชาร์จได้ทั้งๆที่เราเสียบเสียบอยู่นะครับ โอเคเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะใช้ตัว มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับวัด วัดไฟฟ้าก่อนนะครับว่า หัวปลั๊กแบบนี้มันจะมีไฟออกมาไหมนะครับโอเคครับ โดยการ นะครับ โดยการอ่านค่า nameplate ของตัว ตัว adapter ก่อนนะครับว่า output น่ะมันจ่ายออกกี่โวลต์นะครับ nameplate มันแจ้งว่า สิบเก้าจุดห้า โวลต์นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด แอมป์นะครับอันนี้เราก็มาวัดกันเลยนะครับ เราก็ตั้ง ปรับย่านนะครับปรับย่านให้ไปที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับโวลต์ ดี ซี นะครับ โอเค อันนี้เราก็ ใช้วิธีการวัดโดยใช้สายวัดนะครับเสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็แตะ ค่าที่ออกมาได้คือเป็นศูนย์ นั่นหมายความว่า adapter ไม่สามารถจ่ายโวลต์ออกมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราจะต้องเช็คว่า adapter เรามีปัญหาตรงไหนนะครับโอเค อันดับแรก อันดับแรกเรามาเช็คตรงนี้ก่อนครับว่าสาย power ของเรานะครับ มันมีปัญหาขาดในไหมนะครับ วิธีเช็ค วิธีเช็คนะครับให้เราปรับมาที่ สัญลักษณ์ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเราใช้วิธีการ จิ้มเข้าไปหนึ่งเส้น แล้วก็แตะ อ่าอย่างนี้แปลว่าสายไม่ขาดนะครับสายฝั่งนี้ไม่ขาดนะครับ ต่อมา เราย้ายข้างครับ แตะฝั่งนี้อ่ะนั่นแปลว่าสายเส้นนี้ไม่ขาดนะครับแปลว่าสาย power ชุดนี้สามารถใช้งานได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเสียบเสียบไฟอันนั้นมันอันตรายนะครับอันนี้หนึ่ง ครับสองอย่างนั้นเรามาเราก็รู้แล้วว่า อ่า adapter ตัวนี้มันไม่สามารถที่จ่ายโวลต์ออกได้แต่ แต่เราก็ไม่ทราบอีกว่าไอ้สายเส้นนี้มันขาดในหรือเปล่าเพราะตรงนี้ตรงขั้วตรงนี้มันไม่สามารถเปิดได้เปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาผ่าตรงนี้กัน จะมาผ่าตรงนี้เพื่อจะวัดดูข้างในว่า มันเป็นอะไร สรุปว่าเออถ้ามันเสียก็คือเสียครับซื้อใหม่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันอ่า โอเคพี่คัดก่อน โอเค โอเคครับ คราวนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการผ่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไขควงปากแบน นะครับ ไขควงปากแบน แล้วก็ค้อน นะครับ นี่เราใช้แท่งพลาสติก อ่ะ วิธีนะครับ ก็ค่อยๆครับ ค่อยๆต่อเข้าไปตามร่องนี้นะฮะ ตามร่องนี้ ค่อยๆค่อยๆต่อเข้าไป ค่อยๆต่อเข้าไปตามร่องนะครับ ตีตีเข้าไปก็ ค่อยๆเพิ่มแรง แรงเข้าไปปุ๊บมันเริ่มแตก ครับ ตีให้รอบนะครับ ตีให้รอบเลย แต่เราต้องยอมรับในเรื่องของร่องรอยนะครับ เพราะรุ่นนี้มัน ไม่ใช่เป็นน็อต เอาไว้ยึด ใช้เป็นแบบ กาว อ่าเริ่มแตกหมดแล้วครับ
เริ่มแตกเริ่มละเอียดแล้วครับ
อันนี้ผมขออย่างนี้เลยครับ
<laughs> ไม่ถนัด
<laughs> ไม่ถนัด
โอ้ง่ายละ
อ่า เพราะมันเริ่มแตกหมดละ
อืม ใช่
อันนี้เราเริ่มเริ่มผ่าออกได้แล้วใช่ไหมฮะ
อืมติดกาว
เพราะมันเป็นกาว อ่าเหลือฝั่งฝั่งนี้ อ่ะขออีกทีหนึ่ง เรียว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 ครับ อ่า
อืม
ปึ๊บ
ได้ไหมตรงนี้
อ่าเหลือฝั่งนี้ อ่ะฝั่งนี้ติดแล้ว จับข้างในแล้ว ถ้าจะให้ดีควรจะมีเป็นปากกาจับ
ใช่
อ่าโอเค
อ่า
ปึ๊บเรามาดูกัน
อืม
แกะง่ายมาก <laughs> เดี๋ยวนะมันความมันน่าจะติดกาวอยู่นะฮะ น่าจะติดกาวแล้วอาจจะต้องออกแรงงัดนิดนึง
อืม
อันนี้เป็นตัวระบายความร้อนนะครับ
อ๋อ
เป็นตัวระบายความร้อน เดี๋ยว อ่า
อืมอ๋อ
นอนติดติดกาว กาวสองหน้า
อ๋อ
อ่าเราเป็นซิลิโคนอยู่ อ่าโอเค เมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับ เราจะเจอขั้วขั้วของสาย
อืม
สาย ดี ซี ฝั่ง ดี ซี นะครับ คือฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันก่อนนะครับว่าสายมันขาดในหรือเปล่านะครับ อ่าโดยการนะครับ โดยการปรับมิเตอร์นะครับ ไปที่ย่านโอห์มนะครับ อ่า แล้วก็สังเกตที่ตัวแผงวงจรนะครับ สองฝั่งนี้นะฮะ จะมีสายสีขาวกับสายสีดำนะครับ ก็เราลองวัดทีละเส้นดูนะครับ อ่า แปลว่าตรงกลางนี่คือเป็นบวกนะฮะ สีขาวคือเป็นบวก สายสีบวก อ่า สายบวกไม่ขาดนะครับ ต่อมาเราจะวัดลบคือสายสีดำนะครับ สรุปสายสีดำไม่ขาดนะครับ แปลว่าสายใช้งานได้ตามปกติ แต่ที่มีปัญหาอาจจะเป็นในส่วนของ
อืม
แผงวงจรด้านใน
<chuckles>
นะครับ แผงวงจรด้านใน อันนี้แผงวงจรข้างในคือยากละ
<chuckles> ต้องอาจจะต้องส่งไปซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่
<laughs> คือยาก อ่า ครับ ส่วน ส่วนมากถ้า ถ้าซื้อใหม่ ซื้อใหม่จะ จะคุ้มกว่าส่งไปซ่อม ซื้อใหม่จะส่ง
อ๋อ
แต่ถ้า แต่ถ้าคนที่มีความรู้ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะวัดค่าไอ้พวกค่าต่างๆเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนเองได้
อืม
นะครับ อืม ครับผมสรุปแล้วคลิปนี้ซื้อใหม่ครับ
โอเค <chuckles>
อันนี้เป็นการวัดเบื้องต้นนะครับ เป็นการวัดเบื้องต้น ถ้าสายตรงนี้ขาดแล้วก็ทำการตัดต่อและเชื่อมใหม่ก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมละ
อืมก็คือแค่เปลี่ยนสายใหม่อย่างเดียว
อ่า ใช่ ใช่ แต่คราวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองเอางี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะลองวัดนี้ดีกว่า ลองวัดตรงนี้ เอาขั้วนี่เลยว่าไฟออกไหม
เออ
อ่ะ โอเค ก่อนอื่นเราต้อง safety ตัวเองก่อน ชึบ อืม เออ ตรงนี้มันขาดแล้วอ่ะ โอเค นะครับ วัด วัดย่านโวลต์ ดี ซี นะครับ ปรับไปที่ ยี่สิบ โวลต์ เสียบปลั๊ก บวกคือสีขาวนะครับ ไม่ออกนะครับ ไม่ออก แปลว่าน่าจะเป็นที่ชุดภายใน
อืม
ชุดภายใน
อืม
ก็สรุปแล้วก็
เจ๋ง
ซื้อใหม่ครับ
<chuckles>
อืม ก็ดูสิมัน มันหยอดมาหมดเลยนะพี่ เห็นไหม
อืมซีลแน่นเลยอ่ะ
หยอดหมดเลยครับ มันแกะมัน
อัดแน่น
อืม ไม่อยากรื้อด้วย
อืม ไม่เป็นไร
เพราะตอนนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
พันพันห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าใช้เออพูดผิดใช้มานานหรือยัง
น่าจะปีหนึ่งได้อ่ะ
แล้วพี่เสียบตลอดใช่ไหม
โอ้เสียบ
เสียบติดเลย
เออเสียบบางทีก็หล่นกระแทกบ่อยมากหล่นด้วยไง
อืมอ๋อ
เออคือแบบใช้แบบไม่ไม่ค่อยทะนุถนอม
อื
<laughs> คือไม่ได้วางอยู่กับที่จะย้ายที่ตลอดเนี่ยแล้วมันหล่นมันหล่นบ่อย
ม ได้ที่ตลอดมันก็เลยอันนี้
ใช่ อ่ะพูดปิดคลิปหน่อยพูดปิดคลิปหน่อย
อ่ะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นการ test เบื้องต้นนะครับ ว่า adapter ว่า มันมันมันจ่ายออกไหมนะครับ ถ้า ถ้าเป็นในส่วนของเรื่องสายขาดก็สามารถเชื่อมต่อเอาใหม่ได้นะครับหรือว่าเป็นที่สาย power ก็เปลี่ยนสายใหม่ได้นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นภายในเนี้ยถ้าเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการวัดวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วเปลี่ยนนะก็อาจจะทำเองได้นะครับแต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ ซื้อใหม่ดีกว่า ซื้อใหม่ดีกว่าคุ้มกว่าครับเพราะว่าบางตัวนี้ตัวนี้ประมาณเต็มที่ก็พันต้นๆ
อืม
นะครับของแท้ก็พันต้นๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ
อืม
โอเคครับผมขอบคุณครับ